เปิดรับมวยรอบเพชรลุมพินีพิทักษ์ธรรม เปิดรับสมัครมวยรอบนะครับเพชรลุมพินีพิทักษ์ธรรมพิกัด หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชิงชนะเลิศครับรางวัลกว่า ห้าแสน บาทโดยโปรโมเตอร์คุณธรรมแดนใต้สุพิศพิทักษ์ธรรมเปิดรับสมัครที่กลุ่มพลังใหม่ครับหรือติดต่อสอบถามที่คุณสิทธิ์ปากพนัง เริ่มชกหนึ่งร้อยสิบสองชิงหนึ่งร้อยสิบห้านักมวยที่จะสมัครนะครับต้องมาทำความเข้าใจกติกา ถามคุณต้องเป็นมวยระดับไหน คำตอบก็คือลมโชยหยกเงินอนันตชัยทหารเอกถ้าคุณคิดว่าผ่านมวยเหล่านี้ได้แล้วก็อยู่ในชุดนี้นะครับเป็นมวยระดับเดียวกันเตรียมยื่นใบสมัครเลยครับเริ่มรับสมัครวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนครับ ราชดำเนินเตรียมคัมแบ็ก ข่าวข่าวของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับคุณจิตเชี่ยวสกุลนายสนามมวยเวทีราชดำเนินตั้งธงเวทีราชดำเนินจะกลับมาจัดในระบบปิดวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ ก็มีทางกลุ่มพลังใหม่เนี่ยดูแลคู่มวยทั้งหมดส่วนค่าใช้จ่ายนั้นเป็นทางเวทีและก็บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเป็นผู้สนับสนุนหลักและจะดูแล หากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงและทางสคบและก็กทมยังไม่ปลดล็อกนะครับก็จะขยับออกไปจนกว่าจะได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลรอจนกว่าจะดำเนินการแข่งขันได้เรื่องเวลาถ่ายทอดสดครับกำหนดไว้ที่เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปแต่จะขอดูรายละเอียดอีกทีไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับเวทีอื่นๆที่มีเวลาถ่ายทอดสดคาบเกี่ยวกันซึ่งในศึกแรกที่วางคิวไว้นะครับคู่เอกก็เป็นการพบกันระหว่างสมิงดำชอชลบุญเจอกับทางป้อมเพชร วี เค เขาใหญ่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยครับ